สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างชีวิต ติดกรรมชีวิตติดหนี้ ชีวิต ติดอยู่กับความสุขว้าว นะครับสถานการณ์ดูสถานการณ์จะเปิดไพ่ดูสถานการณ์คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ประจำวันเสาร์ที่8 มิถุนายนนะครับ ตัด เสิร์ฟให้ถึงที่ ไม่สวยเอาใหม่ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ นะครับใบแรกจะบ่งบอกสถานการณ์ความเป็นไป ขึ้น The Judgment นะครับ The Judgment แปลว่าอะไรจะเกิดมันต้องเกิด มันจะมีเหตุการณ์ที่ คุณไม่ได้คิดไม่คาดฝันมัน หรือคุณอาจจะเคยคิดหรือเคย อยากจะเจออยากจะเป็นแบบนั้นแล้วมันไม่เป็นแต่ตอนนี้มันมาแบบ ไม่บอกว่าอะไรจะเกิด นะครับมี The Strength ด้วย Strength สาวห้าวและบึกบึน สาวนักสู้The Hanged ครับ Empress 5ถ้วย เด็กถือดาบ Queen ถือดาบ3ดาบ1ถ้วย แล้วก็9ถ้วยนะครับ <coughs> ดูแบบนี้มักง่ายตอบได้มักง่ายเรื่องความรักมีปัญหา จะถูกทิ้งถูกขว้างจะถูกทิ้งจะถูก บอกเลิกหรือจะแบบ หักกันกระทันหันเป็นได้หมดนะครับมาดูที่ไพ่ใหญ่นะครับ Strength Judgment Empress แล้วก็ The Hangman เนี่ย Hangman นี่คือไพ่ของการสูญเสียนะครับอย่างที่ทุกคนรู้อยู่นะครับ มันจะเกิด การสูญเสียแบบไม่คาดฝันนะครับ ถ้าเป็นผมสำหรับ Hangman ถ้าเบาสุดมันคือการที่เราต้องฝืนใจทำอะไรที่เราไม่อยากเป็นไม่อยากทำไม่อยากเป็นนะครับ แต่มันคือทางมันบังคับอะที่มันต้องทำอะมันไม่ทำไม่ได้อะ มัน บังคับให้ต้องทำอะ Hangman คือการสูญเสีย นะครับโดยกระทันหันนะครับเกิดขึ้นโดยกระทันหันนอกจากนั้นยังหมายถึงอุบัติเหตุนะครับหมายถึงสุขภาพ หมายถึงญาติผู้ใหญ่ เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยข้างบนสองตัวเนี่ยมันหมายถึงคนที่สูงกว่าเรานะครับ จะจากไปอย่างกระทันหันนะครับ Strength คือความอึดความสู้มีเป้าหมายนะครับ Judgment คือไพ่เวรกรรมก็ได้ครับ ไพ่วาระ ถ้าบทแบบภาพรวมอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับสิ่งที่อันตรายที่สุดนั่นคือเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพนะครับถ้าเป็น Hangman เนี่ย Hangman เนี่ยคือ เกี่ยวกับโรคเวรกรรมโรคเวรโรคกรรมโรคที่รักษายากๆนะครับนะคือ Hangman นะครับ Judgment มันคือวาระ คือ มันเป็นเวรกรรมอ่ะ ถ้าท่านทำกรรมดี ท่านจะได้รับสิ่งดีถ้าท่าน ทำอะไรไม่ดีไว้มันก็จะ กลับมาตอบสนองท่านในช่วงนี้แหละไพ่ Judgment นะครับ คนเกิดวันเสาร์อ่ะมักจะเจออะไรหนักๆแรงๆอยู่เรื่อยครับ ซึ่ง ใจสู้บ้างเนี่ยใจสู้ครับนี่ เต็นท์ เด็กถือดาบควีนดาบ The Empress The Empress นี่คือด้านบารมีนะครับด้านบารมีด้านความ อะไรอ่ะ มากมาย ด้วยบารมีนะครับ ให้ผมตีความแบบในแบบของผมก็คือ Hangman คือเจ้ากรรมนายเวรนะครับเจ้ากรรมนายเวรมาตามทวงแล้วเขาตามคุณเจอแล้วคุณทำอะไรไม่ดีไว้คุณเคยฆ่าคนตายเปล่า คุณเคยทำร้ายชีวิตที่ เขาจะมาเกิดหรือไม่ได้เกิดอ่ะนั่นแหละก็เรียกฆ่าคนตายภาษาธรรมะ มันจะเล่นคุณแล้วครับ มาดูเรื่องการงานนะครับให้การงานไม่ขึ้นสักใบหนึ่ง การงานก็ถือว่ายังปกตินะครับมันแค่ไม่โดดเด่นนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือแย่ลงนะครับแต่ มันก็เชื่ออย่างนั้นไปจนสนิทไม่ได้เพราะว่ามีไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นะมันคือไพ่ วาระของการที่จะต้องเกิดอะไรบางอย่างที่มันเหมือนพลิกชีวิตคุณหรือมันเปลี่ยนอะไรไปจากที่คุณเคยเป็นอยู่เป็นคนละเรื่องคนละราวเลยนะครับคือไพ่ Judgment เพราะฉะนั้นการงานก็คือดูที่ไพ่ใหญ่เป็นหลัก ถ้ามันไม่มีไพ่ไม้เท้าไพ่ใหญ่เป็นหลักไพ่ใหญ่อันนี้ไม่ใช่หัวมั่วนี่ Empress นี่คือความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร เกี่ยวกับสุขภาพได้ Hanged อาชีพร้ายๆแรง อาชีพ สัปเหร่ออาชีพดูดซ่วมอาชีพ สายสืบจราชนสายลับได้หมด Hangman Hangman นี่หมายถึงคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูง คือช่วงจังหวะเนี้ย มันขึ้นมาเนี่ยไพ่เนี่ยมันบอกว่าคุณ จะพูดอะไรเรื่อยเปื่อยแบบปากพร่อยไม่ได้แล้วนะเพราะ Hangman มันจะจริงมันจะเกิดขึ้นเป็นตามปากนะครับ ว่าท่านโกรธแค้นแล้วไปแช่งใครนะครับมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องติดกรรมทางปากคือเจ้ากรรมนายเวรมานะครับ มันรู้สึกคุณจะรู้สึกถึงความแปลกๆของการดำรงชีวิตของคุณอยู่ มันเหมือนมีอะไรสักอย่างเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว อันนี้สถิตินะมันไม่ได้เกิดกับทุกคนหรอกบางทีมันเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวมันเหมือนมีใครตามมันเหมือนรู้สึกว่า มันติดขัดอะไรก็ไม่ราบรื่นอย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ยเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาขับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ มันเหมือนมีรถคันนู้นจะเฉี่ยว อันนี้ก็มาขวาง ไอ้นั่นก็แหกไฟแดงมาอะไรประมาณแบบนี้ครับคือ มันมีความไม่ปกติ ทั้งที่ในความเป็นจริงมันคือปกติแต่เรารู้สึกว่าไม่ปกติมันต้องมีอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ไพ่ Judgment ทำงานนะครับ อ่ะเรื่องการเงินการงานการเงินก็ไม่โดดเด่น นะครับไม่มีไพ่เหรียญขึ้นครับเรื่องความรัก ถ้าคุณโดน ทอดทิ้งถูกเลิกราอะไรก็แล้วแต่ Judgment เขาก็จะหาคู่ใหม่ให้คุณ โดยที่ไม่ต้องไปร้องขอแต่จะเจอมันจะเจอเองเนี่ยเพราะไพ่หนึ่งถ้วยมันยังบอกการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่สามดาบ คือความรักที่ รุนแรงปะทะแล้วก็อะไร หวาดระแวงนะครับ กับบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรก บางทีบุคคลที่สามไม่มาแทรกหรอกเป็นผัวเป็นเมียมันหมั่นไส้มึงรักกันเยอะใช่ไหมมึงรักกันมากดิมึงหวานมากใช่ไหมเล่นแม่งเลยมันก็มายุแยงตะแคง <laughs> ว่ากูเห็นแฟนมึงเป็นอย่างนั้นกูเห็นนั่นแหละ หนักแน่นครับต้องหนักแน่นนะครับเจออะไรก็ต้องทน คือ เอาง่ายๆว่ามันต้องปรับตัวแค่นั้นเองนะครับเรื่องความรัก9ถ้วยพึ่งขึ้นพร้อม Hangman เนี่ย5ถ้วย นะครับ ไอ้9ถ้วยขึ้นกับ Hangman ขึ้น Strength ขึ้น Queen ดาบเนี่ย มีแนวโน้มสูงนะครับเป็นความรักอันรุนแรงนะครับ คือ คนเพศเดียวกันแล้วรักกันแบบชู้สาวอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าตามศาสนาเขาเรียกว่ามันผิดธรรมชาตินะครับ มันผิดธรรมชาติคือเพศเดียวแล้วอยู่ด้วยกันเป็นเหมือนผัวเมียอะไรอย่างเงี้ย มันผิดธรรมชาติแต่ มันไม่ได้ผิดกฎหมาย ซึ่ง ถ้าคุณนึกถึงว่าเป็นจริงนึกถึงว่าเป็นจริงอะไรที่มันไม่ชาติ มันก็เท่ากับฝืนถูกไหมครับเพราะนั้นเมื่อคุณมีความรักในเพศเดียวกันอย่างเงี้ยคุณก็ รู้ตัวอยู่แล้วนะครับรู้ตัวแน่ๆอยู่แล้วว่า มันจะลงเอยกินอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันจนตายมันเป็นอะไรที่ยากนะครับเพราะว่า คนที่รักเพศเดียวกันเนี่ย คนที่มี ที่จะเรียก LGBTQ อะไรไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะจำอ่ะ เรียกคน รักเพศเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับมันต้องรู้อยู่แล้วอะ ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะ ถึงตอนจบแล้วมันจบไม่ดี นะครับ หรือไม่ก็เกิดการหึงหวง จองเวรจองหลังจองผลาญกันมากมายเนี่ยความรักไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มันจะเกิดเรื่องอะไรร้ายๆกับท่านสักอย่างหนึ่งและสิ่งดีๆมันจะตามมานะครับเรื่องสุขภาพเนี่ยแฮงแมนเนี่ยแน่นอนมดลูกท้อง รังไข่ ของผู้ชายก็ถุงอัณฑะอะไรแบบนี้หรือไพ่ที่เรียกว่าอะไรโรคภัยที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันกระทันหันนะครับสามดาบเนี่ยโรคหัวใจโรคปอด เนี่ยโรคเวรกรรม นี่โรคคอเลสเตอรอลอ้วนไอ้นี่โรคซึมเศร้า ไอ้นี่โดนจู่โจมโดยกระทันหันไม่รู้ว่ามันอะไรนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ดูตามหน้าไพ่ผมดูตามหน้าไพ่เป็นภาพรวมนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันจะเกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ให้คุณ มันเกิดเรื่องความรัก ก็มีแนวโน้ม ถ้าเรื่อง การเงินการเงินแฮงแมนเนี่ย มันก็ สูญเสียอย่างมากมายเหมือนเงินหายอ่ะมันก็ใช่นะอยู่ในเกณฑ์นะถ้าเงินหาย จะหาย20 บาทหรือหาย20 พันนะ หาย20 บาทมันคงไม่ ก็เสียดายนะแต่คงไม่เสียดายยิ่งใหญ่มากมาย เหมือนของรักของหวงได้จากไป ของรักของหวงแตกพังก็ถือว่าใช่นะแฮงแมน <coughs> นะพูดถึงสุขภาพนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าขึ้นไพ่เนี่ย สุขภาพจะแข็งแรงนะ เนี่ย สุขภาพจะแข็งแรง มีไพ่ดาบเนี่ยสุขภาพเนี่ยแข็งแรงนะครับ นอกจากเป็นโรคที่มันมาแบบ ไม่มีเหตุไม่มีผลนะกูไม่ได้ตากฝนมากูทำไมกูเป็นไข้ทำไมกูเป็นหวัดอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละครับ ผมดูไม่เคยมีอะไรชีวิตนี้ตรวจสุขภาพตลอด อยู่ๆหมอก็บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรนั่นแหละครับ ถ้าเป็นโรคร้ายผมแนะนำให้คุณตรวจอย่างน้อย2โรงพยาบาลนะครับ ดูดิว่ามันจะตรงกันไหมหรือ3โรงพยาบาลไปเลยเพราะว่าเนี่ยกรณีเนี่ยผมเคยมีผมรู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ย จะสูญเสียอะไรบางอย่าง ผมก็บอกว่าสูญเสียอะไรบางอย่าง แต่ผมบอกไม่ได้ทั้งที่ผมรู้ผมก็บอกไม่ได้ นะครับแล้วก็ ไม่กี่วันหลังนั้นเขาโทรมาว่า แม่เขาเป็นมะเร็งเขาไปตรวจผมบอกว่าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่เรื่องมะเร็งเพราะผมดูจากไพ่ผมรู้มันเรื่องอะไร พี่แต่หมอเขาบอกมา เชื่อหมอนั้นหรือเชื่อหมอนี้ถ้าเชื่อหมอนี้ ก็ไปตรวจอีก2ที่ รับรองยังไงแม่งก็ไม่เป็น ไอ้น้องนี่ก็ไปตรวจจริง2ที่เพิ่มก็ไม่เป็นจริงนะครับ นั่นคือผมรู้เสียอะไรแล้วเขาก็เสีย อีกสิ่งหนึ่ง ที่ชีวิตเขาเปลี่ยนเหมือนกันแต่ให้เลือกกับชีวิตแม่เขาถือว่า ไอเสียอีกด้านหนึ่งเรื่องความรักอ่ะง่ายๆเรื่องความรักก็เสียเรื่องความรักนะครับ ก็เป็นทุกข์เศร้าอะไรไปแต่มันก็ยังดีกว่าแม่ตายหรือว่าล่ะถูกไหม นะครับบางทีสตินะครับสติพลังจิตพลังใจของเราในข้างในเนี่ยมันยิ่งใหญ่ มันมหาศาลพละกำลังมันเยอะ เราจะเอาพลังนั้นมาใช้ได้ตอนไหนหรือว่าจะใช้หรือไม่ใช้แค่นั้นอย่าติดตัวหวาดระแวงนะครับนี่คือภาพรวมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็สวัสดีด้วยครับ ท่านที่เข้ามาชมทุกวันสวัสดีครับท่านที่ชมมั่งไม่ชมมั่งก็สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างที่ อยากรู้อยากถามอย่างไรก็สามารถ นะครับแสดงความคิดเห็นกันมาพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้ ไม่ต้องกลัวผมกัดผมขี้เหงา ผมเหงาผมอยากคุยด้วยครับ ผมคุยด้วยนะครับ เรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่าง นะครับอาจจะไม่ได้เป็นจริง เพราะบางครั้งเนี่ย ยุแยงตะแคงรั่ว ไอ้หนึ่งถ้วยบางทีมันก็เกิดการเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอุปทานนะคิดไปเองก่อนคิดไปชี้นำก่อน แต่มันต้องเกิดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเหมือน พลิกหรือเปลี่ยนชีวิตคุณเลยแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านนะครับขอให้ท่านผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันยากลำบากนี้ไปได้นะครับมีสติปัญญาดี รู้เท่าทันไม่ว่าทางเรื่องเวรเรื่องกรรมรู้เท่าทันคนที่ชั่วร้ายคนที่คิดไม่ดีกับเรานะครับ ขอกำลังใจจากท่านด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าท่านจะเข้ามาใหม่หรือท่านที่เคยชมแล้วยังไม่ได้กดนะครับเป็นกำลังใจที่มากมายมหาศาลนะครับ แค่กดกำลังใจให้ท่านกดกำลังใจให้ผมสักนิดสักหน่อยโอ้ย สนุก โล่งใจ <laughs> ก็มีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ